ครับ วันนี้ก็มาดูกันเรื่องก้านสูบทำไมมันถึงได้มีสองรุ่น ชาร์ปก็มีสองรุ่นครับ ก็ พบกับช่างเก่าเล่าประสบการณ์รถไถฟอร์ด นำเสนอกันง่ายๆ พอเข้าใจแบบพื้นฐาน ก้านสูบที่มีรุ่นหัวตัวเมีย คือเป็นก้านสูบรุ่น ห้าพัน หกพันหก เรียกกันง่ายๆกันดีกว่า ส่วนส่วนรุ่นที่ไม่มีหัวตัวเมีย ก็คืออันนี้ก็จะเป็นรุ่น หกหกหนึ่งศูนย์ รุ่นสุดท้ายแล้วก็ หกหกสี่ศูนย์ ที เอส เก้าสิบ เขาเรียกว่า อ่า บูทก้านมันจะเอียง ก็คือมันจะเป็นรุ่นเฉียง ครับ ชาร์ปก็จะใช้ไม่เหมือนกัน ชาร์ปก็จะเป็นหน้ากว้างกับหน้าแคบ ในรุ่น ห้าพัน หกพันหก เราเรียกกันแบบนี้ก็คือเป็นชาร์ปหน้ากว้าง อันนี้เป็นชาร์ปหน้าแคบ ก็ดูความแตกต่างกันนะครับ อันนี้สูงกว่า อันนี้เตี้ยกว่า เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ชาร์ปให้ตรงรุ่น เพราะมันจะมีปัญหา ก็ดูกันง่ายๆก่อน ถ้าตรงรุ่นมัน อันนี้ชาร์ปหน้ากว้าง มันใส่ตรงรุ่นมัน มันก็จะแบ่งสองข้างเท่ากันนะครับ ทุกด้านเท่ากัน ถ้าเราเอาหน้าแคบมาใส่จะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะเห็นความแตกต่าง ของความช่องว่าง ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เยอะกว่าแถบนี้พอดี ก็ต้องใช้ให้ตรงรุ่น แล้วทีนี้เราก็มาดู รุ่น หกหกหนึ่งศูนย์ หรือ หกหกสี่ศูนย์ ที่เป็นชามหน้าแคบ เราใส่ตรงรุ่นมัน มันก็จะมี ช่องว่างพอดี คือเอาไว้ให้ก้านสูบให้ให้ตัวได้ไม่ติดไม่ติดมุมข้อ อันนี้คือตรงรุ่น แต่ถ้าเราเอาหน้ากว้างมาใส่รุ่นหน้าแคบจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเกิดช่องว่าง อันนี้พอดีแต่ฝั่งนี้ล้น ไปติดมุมข้อบางทีอาจจะหมุนไม่ไปก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อชาร์ป ควรมีตัวอย่างมา อย่าไปบอกรุ่น เพราะว่าบางทีท่านไม่เห็นหรอกว่าก้านสูบมันเป็นแบบไหน อ่ายังไม่ได้รื้อเครื่องซื้อชาร์ป ไปแล้วหรืออะไรอย่างนี้ อันนี้คืออย่างสำหรับพวก เจ้าของรถที่ซ่อมเองนะครับ เพราะว่าควรเอาชาร์ปมา มันจะได้ไม่เสียเวลาท่านเวลามาซื้อ ก็เปรียบเทียบให้ดู ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ แต่ถ้าเกิดมันหมุนไม่ไปหรือบางที มันไปติดมุมข้อ มันก็จะทำให้ลูกสูบให้ตัวไม่ได้ ก็ฝากเอาไว้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ จากร้านเลาขวัญอะไหล่ ก้านสูบที่มีหัวตัวเมียก็คือใช้ชาร์ปหน้ากว้าง ส่วนก้านสูบที่เป็นน็อตปล่อยไม่มีหัวตัวเมีย อันนี้ก็จะเป็นรุ่น หกหกสี่ศูนย์ ก็แล้วกันเรียกง่ายๆ เพราะใน หกหกหนึ่งศูนย์ มันไม่ได้มีทุกคัน มันจะมีเฉพาะรุ่น ปั๊มกลม ไอ ดี โต ครับ มันถึงจะเป็นรุ่นสุดท้าย มันจะเป็นก้านสูบรุ่นใหม่ ก็ฝากเอาไว้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบพระคุณครับ